สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวพามาทำบุญค่ะ ทำบุญเสร็จมาหาส้มตำอร่อยๆทานกันค่ะ อร่อยไม่อร่อยให้ภาพบรรยายนะคะ มาชมพระอาทิตย์ตกสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ที่โค้งดุสิตนะคะ จุดนี้สวยมากๆค่ะ
บุญถวายสังฆทาน ไม่ได้เลยเงินสด ฮะ ทำบุญถวายสังฆทาน เฮ้ยเอา อืม แล้วแล้วเราไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวใช่ไหม
ไปข้าว
ทำบุญเสร็จแล้วไปทานข้าวกันเย้ บายบายบาย
ดาว ของอะไรของเสือ
เอาไหม
ฟอกอะ
ของอะไรนะ
เสือ
เนี่ยเหรอ นี่เราอยู่ที่
เนี่ย
หอเอ็นพิซซ่า
หนูมีเอาเคสเหรอ
อันเนี้ยเหรอ
อืม แต่หนูไม่รู้เท่าไหร่แต่หนูได้เครื่องกลางไงแต่พอมันหายใจออก
ไอ้แข่งฟงหน้าเข้านะฉันน่ะช่วยเจีย
ตรง แตกเหมือนโดนแรงกระแทกอันนี้มันโดนแรงกระแทก
ลองกิน Kitchen ลาว โอเค เอ๊ะนุ่มไหม หรือไง ไม่ไม่ไม่ เออ อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ เห็นไหมค่ะ
มันไปแถวแถวเรือ แถวเรือนู่น
อุ๊ยมันจะลงแล้วเหรอ
ยังไงล่ะ
นี่แสงยังสวยนะเนี่ย พัทยา
คือหรอเหมือนพอมันเริ่ม
ใช่ แสง อืม ดูสิ สวยนะ อืม โอ้สวยมาก
สวยปะอืม
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.